เฮ้ตัวน้อยมาเล่นน้ำครับ สมบูรณ์ อ้วนสมบูรณ์ทุกตัวพี่น้องเอ้ย มึงเลยครับ ตัวน้อยกับเป็นตาฮัก สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
เรรัน channel เย้
ครับสวัสดีครับ พบพ่อกับเฮาเรรัน channel เก่านะครับมื้อนี้กสิพามาเปิดราคาควายนะครับผม ราคาควายครับสามโตครับ ควายแม่ลูกครับผมอ่าสองตัวน้อยๆนี่นี่ครับเป็นลูกของตัวนี้นะครับนี่เป็นลูกของตัวนี้เลยนะครับ ได้ลูกสองสองตัวแล้วนี่ครับ สามตัวนี้นะครับ นี่เป็นงัวแม่หมดนะครับลูกสองตัวของตัวนี้ออกมาเป็นตัวเมียนะครับ นี่ครับเดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามีหมากกระดิ่งพร้อมครับ เลี้ยงง่าย ครับผมเชื่องเชื่อง กินเก่งครับผม อันนี้ขนาดเจ้าของบอยูนะครับเราบอกราคาผมไว้นะครับเป็น อ่า บอกราคาผมไว้ แล้วก็ผมมาทายเลยนะครับ มันก็ยังโบแลนหนีนะครับนี่ครับนี่แม่มันนะให้มึง อ่าลักษณะใกล้ๆเนาะเดี๋ยวผมยางไก่บ่ได้นะครับบ่เป็นเจ้าของ สมบูรณ์อ้วนกินเก่งนะครับช่วงนี้ก็บริเวณเลี้ยง บ่อึดบ่อยากนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะแพนกล้องให้มึง ทุ่งกว้างนะครับเลี้ยงสบายนะครับผม อ้วนสมบูรณ์ทุกตัวนะครับลูกออกมากับเป็นตัวเมียทั้งสองตัวเนี่ยครับตัวนี้ก็ได้ประมาณ อ่าน่าจะขวบหนึ่งเศษได้แล้วนะครับง่ายแล้วนะครับจากน้อยก็น่าจะทับได้แล้วนะครับ ส่วนตัวน้อยนั่นก็อายุประมาณ อ่าหกเดือนนะครับ บ่เกินเจ็ดเดือนนะครับก็เริ่มใหญ่แล้ว นะครับ ส่วนตัวแม่ตัวนี้ก็ อ่าขึ้นแล้วหลายรอบแล้วนะครับแต่ว่าก็เจ้าของเราบ่มีเวลานะครับ บ่มีเวลาสิหาตัวเมียหรือหาตัวผู้มาทับนะครับ สมบูรณ์นะครับ ทั้งสามตัวนี้ความสูงแน่นอนบ่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับไม่เกินหรอกครับถ้าเกินราคาก็อาจจะแพง ความสูงอยู่ที่ร้อยสามสิบกว่านั่นแหละครับมาตรฐานควายไทยนะครับไม่ใช่ควายที่ทับพอเงินล้านเงินแสนเอียงนะครับเป็นควายบ้านๆทั้งสามตัวนี้นะครับนี่แม่มันหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวผมพาดูใกล้ๆแม่มันนะครับนม มี สมบูรณ์นะครับ นี่ครับผ่านการมีลูกมาแล้วสองตัวนะครับ ก็คือสองตัวนี้นะครับ ก็จะให้ดูหลายๆมุมนะครับ ทั้งสามตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นบาท หนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะครับ ราคาต่อรองได้เบอร์โทรก็ขึ้นตามนี่เลยครับโทรหาคุณวันเพ็ญแสงกันหานะครับ หรือวันเพ็ญไหมไทยนะครับ เรา เป็นเจ้าของธุรกิจผ้าไหมน้ำนะครับ ผู้มีชื่อเสียงด้านผ้าไหมของจังหวัดนครราชสีมาอำเภอบัวลายนะครับ งัวอยู่อำเภอบัวลายจังหวัดนครราชสีมานะครับ ว่าผิดแล้วมิตรวางัวนะครับควายสามตัวนี้อยู่ ตำบลหนองว่าอำเภอบัวลายจังหวัดนครราชสีมานะครับ ทั้งหมดสามตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่หนึ่งแสนสามหมื่นบาท หนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะครับต่อรองได้เบอร์โทรกะขึ้นตามนี้โทรหาคุณพีวันเพ็ญแสงกันหาได้เลยนะครับผม หามามึงตัวได้นะครับชอบบ่ชอบก็ต่อรองกันไป ราคาถูกหรือแพง ก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ ทางช่องเฮาก็เป็นเพียงแค่สื่อนำเสนอ นะครับให้เป็นตัวเลือกในการเลือกซื้อเลือกหา อ่านี่ครับตัวหน่อยมันง่ายมั้พี่น้อง ครับผม บ่อย่างกินน้ำกันนะครับเลยได้แผ่นกล่องสายไปสายมา อ่าควายบ้านๆนะครับควายบ้านๆนะครับราคากันเองนะครับผม สามารถนำไปพัฒนาได้ผู้ใดสนใจกะ ซื้อเอาไปเลี้ยงเพื่อพัฒนาสายพันธุ์ บอ อืมอืมอืมบอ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  การรับประกันสามารถ คุยรับประกันครับเจ้าของควายได้เลยนะครับ ว่าหมดลูกรับประกันหมดลูกรับประกันตำหนิต่างๆนะครับแม่มันนี่ครับลูกอีกสองตัวผ่านการมีลูกมาแล้วก็น่าจะสบายใจได้ครับ ตำหนิต่างๆนะครับหางกะ บ่มีปัญหาหยังขาแข้งขานะครับ ดูหน้าตามันนะครับมึงลักษณะ ก็จะพยายามไทยมึงหลายที่สุด ก็ดูแล้วก็โทรสอบถามรับประกันกันนะครับกับ เจ้าของควายได้โดยตรงนะพี่น้องเด้อราคาขนส่งกับคุยกันนะครับในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาอาจจะส่งฟรีนะครับ ผมคิดว่าแต่ต่างจังหวัดกับคุยกันกิโลเมตรละ อ่าสิบถึงสิบสามบาทก็สามารถคุยกับเราได้พอดีเราบอยู่นะครับผมก็ เลยมาไทยเราเราบอกว่า มาไทยให้แน่สิขายว่าสั่นก็แสนสามราคาสิบสามต่อรองได้สามตัว ทั้งหมด ตามนี้เลยครับ เดี๋ยวพามาดูอีกสองตัวดีลงน้ำนี่ เออ ลงน้ำ สถานีก็จะมีฝูงวัวนะครับมากิน ฝูงวัวแถวพื้นที่นี่แหละมีประมาณ สามสี่เจ้าสามสี่เจ้าอยู่ที่ประมาณ เอ่อ สามสิบตัว นะครับ สามสิบถึงสี่สิบตัวประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวมาไหลมันขึ้นน้ำ เราจะทายให้ดูทั้งสามตัวพร้อมๆกัน นี่อ่ะ ราคาครับผมตามที่บอกครับอันนี้ให้ชม ความสวยงามของควาย เฮ้ตัวน้อยมาเล่นน้ำครับ
เอออ้วนดีเด้
สมบูรณ์ อ้วนสมบูรณ์ทุกตัวพี่น้องเอ้ย มึงเลยครับ
ตัวน้อยยังเป็นตาหัก
ตัวน้อยกับเป็นตาฮัก บ่น่าสิออกมาให้เพ่นผมโทรหาบ่ได้อยู่บ้านมาสั่น กสำหรับคลิปนี้นะครับขอกล่าวคำว่า สวีดัสสวัสดีพบพ้อกันคลิปใหม่ต่อไปเด้อ ก่อนลากันไปก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อต่อไปให้กับพวกเราเรรัน channel นะครับผม สวัสดีครับ